สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นะครับก่อนอื่นเราก็มาสรุปภาพโดยรวมของตลาดนะครับทั่วไปนะครับก็แนวโน้มเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็หยุดเป็นการหยุดของตลาดนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัดเลือกขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุดและหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับกดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
แล้วก็ เมื่อวานนี้ตลาดก็บวกขึ้นไปถึง 23 จุดถือว่าไซด์เวย์ขึ้นไปจริงๆนะครับใกล้ 1,600 ขึ้นไปนะครับเราก็ภาวนาให้เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าหุ้นหลายตัวที่เราเก็งเอาไว้มันจะได้ขึ้นตามขึ้นไปนะครับก็อย่าลืมนะครับว่า set นั้นเป็นส่วนสำคัญนะครับในการนำตลาดหรือว่านำราคาของหุ้นหลายตัวนะครับทีนี้เราก็ไปดูที่มูลค่าของตัวอื่นก่อนนะครับไปที่ราคาน้ำมันนะครับก็บวกอยู่นะครับวันนี้ก็ซึ่งบวกขึ้นแรงมากนะครับ วันนี้น้ำมันก็ขึ้นไป80กว่าสตางค์ซึ่งก็เวลาลงก็ลง60ลง40นะครับก็แล้วแต่นะครับเราก็บ่นๆกันไปนะครับเผื่อเขาจะเข้าใจกันบ้างนะครับก็หวังว่าเขาจะเข้าใจกันบ้างนะครับราคาเงินนะครับดอลลาร์ก็อยู่ที่ 36.63 ก็ยังคงถือว่าอ่อนแต่ก็ดูลบลงมานิดนึงนะครับ ส่วนค่าทองก็อยู่ที่ 1,737 นะครับก็ยังคงต่ำกว่า 1,800 ซึ่งราคามันก็ 30,000 กว่านะครับซึ่งปกติราคา 1,700 นี้มันต้องอยู่แค่ 20,000 ต้นๆก็เปรียบเทียบไปเห็นว่าเงินเฟ้อนั้นก็ทะยานขึ้นสูงนะครับจาก ค่าทองคำแล้วก็ค่าเงินมันเปรียบเทียบกันแล้วก็ราคาทองวันนี้ก็แค่ 1,700 แต่มัน ถ้าเปรียบเป็นค่าเงินมันคือ 30,000 กว่าบาทซึ่งมันแพงกว่าเดิมมากเลยนะครับถ้าเกิดไปดู 1,700 เมื่อประมาณ ปีที่แล้วมันก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 อะไรประมาณนี้นะครับนี้ทีนี้เราก็ ดูไว้เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับว่าดู time frame week นะครับ set ก็บวกขึ้นไป 30 จุดนะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ ลบไป 9.7 นะครับ3เดือนผ่านมาก็ ยังคงลบอยู่ 91% ก็หมายว่าใน 3 เดือนที่ผ่านมานั้น set ก็ลงไปเยอะนะครับแต่ว่ามาเดือนหรือว่าวันล่าสุดก็บวกขึ้นไปนะครับทีนี้เราจะไปดู หุ้นที่ นักลงทุนต่างประเทศนั้นให้ความสนใจนะครับมี volume เข้ามานะครับดูที่ volume เข้ามานะครับอันนี้เป็น value นะครับนี่ดู volume นะครับว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้ามาแล้วก็ เราก็จะสอนวิธีการว่าจังหวะของหุ้นแต่ละตัวนั้นเป็นยังไงนะครับเพื่อดูจากตรงนี้นะครับเมื่อดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะที่นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาที่ MORE นั้นมากทีเดียวเข้ามาถึง 25 ล้าน volume นะครับราคาก็เพิ่มขึ้นไปที่ 3.17 นะครับ ทีนี้ก็ไปดูนะครับว่า MORE นี่ถ้าเกิดใช้ indicator ที่เรียกว่า linear regression มันจะเป็นจุดใดนะครับ กด linear regression เข้าไปใส่ครั้งแรกมันก็จะผิดพลาดนะครับ มันก็จะลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งตรงด้านล่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ ดูมองไม่เห็นนะครับ เราก็ remove มันออกนะครับ ก็กดจอใหญ่นะครับ สี่เหลี่ยมใหญ่แล้วก็กด linear regression เข้าไป มันก็จะ เห็นจังหวะของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะขาขึ้นที่ดีนะครับ เป็นจังหวะ sideway นะครับ เราจะให้ดูจุดของการทำกำไรนะครับ ตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ เขาก็ จะพยายาม เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกรอบก็จะพยายามเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ ก็จะขึ้นสุดลงสุดที่อยู่ในกรอบก็เป็นจังหวะให้เห็นนะครับว่า จังหวะขึ้นลงเขานั้นเป็นยังไงนะครับ ปกตินะครับ เราขออนุญาตอธิบายถึงการทำกำไรของราคากับเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression อันนี้ก็คือ กรอบบน อันนี้คือกรอบล่างนะครับ จะเห็นไหมครับว่ากรอบบนกรอบล่างที่มันทำกำไรไปนี่ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ข้างบนสุดมันก็ลงมาต่ำสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไปสูงสุดมันก็หาทางลงมาต่ำสุด เมื่อหาทางลงต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด เมื่อลงสูงสุดก็ต่ำมันก็จะสลับอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือจังหวะที่เราจะทำกำไรก็คือจังหวะจากการที่เราจะ all in ในจังหวะที่เขาลงมาต่ำสุดของ linear regression นะครับ ก็คือส่วนด้านล่างนี้นะครับ เราก็ มาดูภาพโดยรวมก็จะเห็นว่าจังหวะตอนนี้ของเราคือจังหวะขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย เราต้องทำการขายทั้งหมดที่ตรงนี้นะครับ เพราะเมื่อขายตรงนี้เสร็จปุ๊บจังหวะถัดมาเขาจะ sideway down ลงมา พอจะเข้าใจกันนะครับ จังหวะนี้คือจังหวะให้เราขายทำกำไรสูงสุดของเขานะครับ ขายทำกำไรนะครับ เราไม่สนใจว่าจะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่า เมื่อสูงสุดเสร็จเราต้องขายทั้งหมดนะครับ all out ออกหมดเลยนะครับ เราก็รอจังหวะให้มันมา all in ตรงนี้นะครับ ตัวนี้หุ้นมันจะยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หุ้นแนวนี้แนะนำว่าควรจะจับตามองแล้วก็เล่นนะครับ เล่นเป็นจังหวะนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เขาเป็น low หนึ่ง low ถัดมาก็ยกสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็โย low ถัดมาก็ยกสูงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ low ถัดมาก็น่าจะคาดว่าจะไปตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ uptrend ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น เมื่อเขา low แรกเขาก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ low ถัดไปก็ขึ้นไปต่ำสุดลงสุดต่ำสุดอย่างนี้นะครับ เราก็จะขึ้นไปสูงสุด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า time frame week เขาบอกว่าเขาจะไปสูงสุดที่เท่าไหร่ เราก็จะเห็นว่าจังหวะสูงสุดของเขานั้นไปที่ 3 บาทกว่าๆเพราะฉะนั้นจังหวะถัดมาก็คือเขาลงต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุด ต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุด ขึ้นไปที่ 3.4 อีกประมาณสักนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้น่าจะประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ เพราะถ้าเรารู้อย่างนี้นะครับ MORE เนี่ย เราก็แค่เข้าตรงแล้วก็คือว่า ถ้าเกิดท่านเป็น VI ท่านก็เข้าตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะยังไงมันก็ ขึ้นมามันก็ได้ราคาเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนที่จับจังหวะนะครับ จังหวะนี้ท่านก็ต้องรอให้เขาขึ้นไปด้านบนสุดก่อน แล้วก็รอให้เขา sideway ลงมาตรงนี้ ถ้าท่านทนถือรอได้หมายความว่าท่านรอได้ใช่ไหมครับ ท่านก็เอาตัวนี้เข้าไปใน โหมด Favorite นะครับโหมด Favorite เพื่อไปจัดไว้รอหุ้นตัวนี้ เมื่อไหร่ที่มันลงมาต่ำตรงนี้ให้เรา all in ตรงนี้นะครับ พอ all in ตรงนี้เสร็จ มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับเราก็รอ all out ตรงนี้ขายทิ้งตรงนี้นะครับ เราก็รอขายทิ้งตรงนี้เลย ขายทิ้งเมื่อราคามันขึ้นมาข้างบนสุด จากแนวเดิมๆของมันก็คือเมื่อไหร่มันขึ้นสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เพราะนั้นเมื่อไหร่มันขึ้นสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เราก็อาศัยจังหวะนี้นะครับ ก็คือ ลงเมื่อไหร่ เราก็ซื้อ all in ทั้งหมด แล้วมันขึ้นสูงสุดเมื่อไหร่ เราก็ all out ทั้งหมด ก็จะเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่า ตัวหุ้นตัวแรก ๆ นี้จะบอกเยอะหน่อย อธิบายเยอะหน่อย แล้วก็ บอกหลักการเยอะหน่อยนะครับ ก่อนที่จะหุ้นถัดไปก็จะดูง่าย ๆนะครับ ถัดมานะครับนักลงทุนต่างประเทศยังคงเข้า TTB นะครับที่ 24 ล้านนะครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายยังไงครับ ถัดมาก็คือ เราก็เก็งกำไรอย่างเดิมครับ ต่ำสุดเราเข้าซื้อ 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 สูงสุดเราเทขายออกทั้งหมด สูงสุดเราเทขายทั้งหมด สูงสุดเราเทขายทั้งหมด มันก็เป็นจังหวะขึ้นลงของมันอยู่อย่างนี้นะครับ ทุกตัวจะเป็นเหมือนกันหมด ทุกตัวนะครับ ต้องย้ำคำว่าทุกตัว จังหวะนี้เขา sideway up ขึ้นไปใช่ไหมครับ ยก low ใช่ไหมครับ ยก low ยก low ยก low ยก high ยก high ยก high เข้าใจตรงกันนะครับเขายก low ยก low ยก high อันนี้คือ time frame week นะครับ คือสุดท้ายราคามันก็จะเป็น ตาม time frame week นะครับ ถ้าเราไปดู time frame day นะครับ มันอาจจะเป็นจังหวะขาลงก็จริงนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ จังหวะสูงสุดของมันนะครับ ถ้าเราดูจาก time frame week เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ เราก็จังหวะทำกำไรมันก็ง่ายกว่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดู time frame day กลับลงมาปุ๊บเนี่ยย่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับ อันนี้เป็น 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ time frame 4 ชั่วโมง อันนี้เป็น time frame day นะครับหรือย่อมันเข้ามานะครับ ก็จะเห็นจังหวะของมันนะครับถ้าเกิดเรานับ ถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ถ้าเกิดนับ 1 2 3 4 5 นะครับ จังหวะนี้ก็คือจังหวะ 5 ขาลงสุดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นจังหวะนับ 1 ขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นจังหวะ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านนับกราฟเป็นนะครับ นับกราฟเป็นแล้วก็ดูข้อแม้ของกราฟต่างๆนะครับก็จะบอกว่า เอา 1 1 2 3 มา 4 มา 5 เรียบร้อยแล้ว ทีนี้จังหวะถัดมาก็จะขึ้นทะลุขึ้นไปที่นี่นะครับกลับด้านนะครับ ก็จะไปกับกรอบของ linear regression นะครับ เพราะฉะนั้น TTB เนี่ย แน่นอนว่าตอนนี้เป็นราคาจุดเริ่มต้นให้เข้าเก็งกำไรนะครับแล้วก็อีกประมาณ 4-5 เดือน ก็ไปรอขายทำกำไรเพราะอะไรครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ก็จะไปที่ราคาอย่างที่ เราดูเมื่อสักครู่นะครับใน time frame week นะครับว่า เขาก็จะไปที่ราคา 1.75 หรือ 1.7 เพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับมันก็จะค่อยๆ sideway หรือว่ามันจะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับหรือถึง sideway up นะครับมันจะ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็กระโดดขึ้นไปตามจังหวะของ ที่เป็น indicator ที่เรียกว่า moving average 200 วันนะครับ ดูว่ามันอยู่จังหวะมันก็คือว่ามันจะขึ้นหรือจะลงก็ดูที่เส้น 200 วันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ดูที่จังหวะของเส้น 200 วันนะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจ เห็นไหมครับว่าเส้น 200 วันนั้นก็อยู่ใกล้ๆกันนะแต่ตอนนี้คือมันต่ำลงมาด้านล่าง เพราะว่ามันชนเส้น 200 วันแล้วก็ต้องเด้งลงมา ทีนี้ถัดไปมันก็ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่เส้น 200 วัน แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ เพื่อจะไปที่ 1.7 ในอีก 5-6 เดือนข้างหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเซตด้วยนะครับ ต้องขึ้นไปที่ 1,600 1,700 ด้วยนะครับ ถ้าเซตยังสามารถที่จะขึ้นไปได้ ตัว TTB ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น 200 วันที่ 1.27 แล้วก็ ชนเลยขึ้นไปนะครับ จนกว่าจะไปถึง 1.75 หรือ 1.7 นะครับสำหรับ TTB เราก็ให้ความหวังทุกคนประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการควบรวมของจังหวะของเซตด้วยนะครับ เพราะนั้นท่านต้อง ดูข้อแม้ของเซตด้วยนะครับว่าเซตเขาเป็นยังไงนะครับยังคงเป็นแนวโน้มขาบวกอยู่หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้อง ไปพิจารณาของเซตซึ่งเซตที่ถ้าเราดูเมื่อเซตเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่าบวกขึ้นไป 23 ก็แสดงว่าเซตคงเป็นขาบวกขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นในอนาคตตัวนี้ TTB เราก็ มองแนวโน้มว่าถ้าเกิดเซตบวกแบบนี้ TTB ต้องขึ้นตามแน่นอน ก็เก็งกำไรตามนะครับสำหรับ Day Trade นะครับจังหวะนี้คือจังหวะที่มีแท่งเทียนที่เป็นไส้เทียนบ่งบอกว่าในวันถัดไปจะเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับสำหรับวันถัดไปของการทำงาน ของกลตที่ทำงานนะครับ ก็คือวันที่เปิดเซตทำงานนะครับ เกิดการซื้อขายของตลาดแต่นะครับ แต่ถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันเนี่ยถ้าดู 3 วันเนี่ยมันก็บ่งบอกว่ามันจะลงอีกก็ได้นะครับ มันอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราดูแท่งเทียนของวันล่าสุด มันบอกว่ามันจะมีโอกาสดีดขึ้นไปแบบนี้นะครับ จนกระทั่งมันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชน ขึ้นไปที่เส้น 200 วัน เราก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับ เพราะว่านักทุนต่างประเทศนั้นให้ความสำคัญให้ความเข้ามา volume 24 ล้านก็ถือว่ามากทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า TTB นั้นก็ค่อยๆทำกำไรขึ้นไป เหมือนตัวถัดมานะครับ ก็คือ BANPU นะครับ BANPU นี่เป็น time frame day นะครับ จะเห็นว่าเส้น 200 วันนั้นอยู่ด้านล่างนะครับ จังหวะของเขาก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจเอาไว้ใน favorite เพราะอะไรครับ เพราะดูนะครับว่าเราจะวาดกราฟก็คือ มันจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ กรอบ linear regression มันจะขึ้นจะลงสุดจะขึ้นจะลงสุดอยู่ในกรอบ ตัวนี้ดูครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด สูงสุดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วขึ้นไปสูงสุด มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในการเข้าเก็งกำไรของเราก็คือ เข้าที่ต่ำที่สุดนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ จังหวะกว้างๆเมื่อเข้าที่ต่ำสุดเสร็จปุ๊บต้องทนกัดฟันทนถือหน่อยนะครับ มันสมมติว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็จะย่อตัวลงมา ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มของจังหวะ BANPU นะครับ แล้วประเด็นของ BANPU ก็คือ เขาจะไปที่ 17-18 บาท ดูได้ยังไงครับ ก็ดูจาก time frame week ครับ ตอนนี้ก็คือจังหวะของเขาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่ sideway ขึ้นไปที่ 17 18 19 บาท ถ้าอีกประมาณสัก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับ BANPU จะไปที่ 17 18 19 บาท ถ้ายังไงถ้าท่านไม่เชื่อยังไงท่านก็ลองรอกลับมาย้อนดูคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็มาโพสต์ด่าได้นะครับว่าหลอกลวงนะครับ แต่ถ้ามันใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้น ท่านจะทำยังไงล่ะครับ ทีนี้ท่านก็จะบอกว่าโอ้รู้งี้ก็เชื่อก็ดีอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ เราก็ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อตาม ไม่แนะนำให้ท่านทำตามอย่างที่เราบอกนะครับ แต่ให้ท่านเชื่อใจตัวเอง ไว้ใจตัวเอง และเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด และก็มองพิจารณานะครับ ด้วยหัวใจของท่านเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวท่านเอง เงินทุนก็เป็นเงินทุนของท่านเอง เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านเองที่จะรับผิดชอบในตัวเองนะครับ แนะนำว่าไม่ควรเชื่อ channel นี้ แล้วก็ไม่ควรเชื่อใครที่บอกในไลน์ในอะไรพวกนี้ว่าจะมา ขอให้เราไปดูแล้วเขาบอกว่ามันจะมาจริงอ่ะแต่เราต้องดูก่อนว่ามันจะมาจริงหรือเปล่า เราก็มา คาดการณ์คะเนจาก แนวโน้มต่างๆสำหรับBANPUนั้นนักทุนต่างประเทศเข้า 19 ล้านนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นพอดีนะครับ ถ้าดู time frame day นะครับก็เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราดู time frame แต่ละ time frame นะครับ ก็เปรียบเทียบกันสมมติว่าท่าน วันนี้นะครับเช้าวันนี้เปิดขึ้นมาท่านอยากจะเข้า ท่านอยากจะเล่นดูนะครับ ท่านจะเล่นที่ time frame ไหนหรือว่าวันนี้ สมมติว่าเอาตัวนี้เลยครับยกตัวอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ราคาล่าสุดอยู่ที่ 13.40 นะครับ ท่านอยากจะรู้ว่า ในอีกชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลง ท่านก็เลือก time frame เอา 1 ชั่วโมงเลยกันนะครับ ก็ดู time frame แล้วก็นับ แล้วก็มานับนะครับ ก็คือนับการขึ้นของมัน การลงการขึ้นของมัน สรุปว่ามันขึ้นสูงสุด แสดงว่าจังหวะถัดไปมันจะลงใช่ไหมครับ ใน 1 ชั่วโมงข้างหน้ามันจะลง นั่นท่านก็รอ ท่านก็ตั้งรับที่ราคา 13.15 ไว้เลยนะครับ อันนี้คือบอกวิธีการ ตั้ง ล่วงหน้าเลยนะครับ ท่านก็ตั้งไว้ที่ 13.15 เพื่อซื้อนะครับ ซื้อทั้งหมด all in ทั้งหมดนะครับ แล้วชั่วโมงถัดไปก็คือ 2 ชั่วโมงถัดไปมันก็จะ 2 ชั่วโมงถัดไปมันก็จะไปที่พุ่งกลับขึ้นไป พอ 2 ชั่วโมงถัดไปมันก็จะกระพุ่งกลับขึ้นไปที่ 13.80 นะครับ หรือ 13.6070 ท่านก็ตั้งขายทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ก็คือวิธีการแนวโน้มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา คืออยากจะโชว์ให้ท่านดูว่ามันต้องตั้งซื้อตั้งขายยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน คิดดูเป็นไอเดียดูภาพรวมว่าท่านพอจะเข้าใจหรือเปล่านะครับอันนั้นนักลงทุน อันนี้อธิบายให้นักทุน มือใหม่ แต่ว่าหมายว่ายังคงติดลบอยู่เรื่อยๆนะครับให้เข้าใจนะครับ ส่วนนักทุนมือเก่าที่พอดูออกดูเป็นแล้วก็ไปทำน่าจะได้กำไรนะก็ถ้าได้กำไรก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ แล้วแต่ท่านจะกรุณานะครับ <laughs> ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือว่าจะเห็นว่าเราก็ตั้งล่วงหน้าตั้งซื้อที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จังหวะมันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ใน 2 ชั่วโมงต่อถัดมานะครับ มันก็จะดีดกลับขึ้นมาที่ 13.14 เราก็รู้ว่าจังหวะมันขึ้นมันจะจังหวะมันลงในแต่ละวัน เราก็รอเข้ารอออกรอขายเป็น day trade นะครับทำ day trade จังหวะมันลงมาตรงนี้นะครับ เราก็รอซื้อตรงนี้ พอซื้อตรงนี้ได้เสร็จ ในวันนี้มันจะต้องกลับพุ่งขึ้นไปตรงนี้ ก็รอขายตรงนี้แค่นั้นเองครับ ก็เล่นจังหวะของ time frame ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับพอจะเข้าใจนะครับสำหรับ BANPU นะครับถัดมานะครับเข้า JAS อีก 17 ล้านนะครับ JAS time frame day ก็ตรงนี้ก็คือเป็นจังหวะให้เข้า เก็งกำไรเรียบร้อยนะครับ คือจังหวะตรงนี้ต้องเข้านะครับเพราะอะไรครับเพราะทุนต่างประเทศเข้าเยอะ แล้วก็เป็นจังหวะ sideway อยู่ด้านล่างของตัว linear regression นะครับ เราก็โชว์ให้ดูเลยครับ MACD ของตัวนี้ก็คือมันกำลังจะขึ้นไปที่เส้น Signal นะครับสำคัญคือเมื่อไหร่ขึ้นไปชนเส้น Signal เมื่อไหร่ Time Frame มันก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าสมมติว่ามันขึ้นมันก็จะขึ้นไปแบบนี้ คือตอนนี้มันอยู่ที่ต่ำใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับ ดูได้จาก RSI อีกตัวหนึ่งนะครับ RSI อยู่ที่ 32 33 ชี้ลงด้วยนะครับ เราก็กำลังจะดีดกลับขึ้นมา เพราะนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีที่ยืนยันว่าเป็นจังหวะเริ่มต้นของการขึ้นไปของเทรน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ 1 ตัว ตัวนี้ 2 ตัว ตัวนี้ 3 ตัว 3 ตัวนี้บ่งบอกว่าราคาจะพุ่งขึ้นไป เพื่อความแน่ใจเราก็ใส่ volume เข้าไปอีกตัวหนึ่งของนักลงทุนภายในประเทศ เพื่อไปเปรียบเทียบกับนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ก็จะเห็นว่าเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับนักลงทุนภายในนะครับ แต่ถ้าเราดูอย่างนี้เราเห็นว่ามี3 indicator ที่บ่งบอกว่าราคาจะขึ้นคือ volume นักทุนต่างประเทศ MACD แล้วก็ RSI เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคาเป็นแนวโน้มเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่า ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเช้าวันถัดไปที่จะเปิดกระดานมาเนี่ยเปิดเซตมาเนี่ย ซื้อขายมาเนี่ยเราก็ต้อง ATO แล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ ทำการจ้องจังหวะขายครับไปดู time frame ชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับมันเป็น doji แบบนี้ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีราคาดีดพุ่งขึ้นไปนะครับพอดีดพุ่งขึ้นไปมันก็จะค่อยๆ sideway ภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของมันก็คือ ถ้าเราเก็งกำไรตอนนี้ก็คือต้นทุนเราอยู่ที่ 2.59 นะครับ มันลงมาต่ำกว่า 2.7 เดิมที่ ขาย 3BB ให้กับ Advance ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามันลงมาต่ำแล้วนะครับ ก็ถือว่าจังหวะดีนะครับในการเข้าสะสมนะครับ พอจังหวะต่ำเสร็จปุ๊บ เขาก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไป อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ท่านต้อง อดทนนะครับในการจะที่จะทำกำไร เพราะว่าเส้น200วันมันอยู่ด้านบน สุดท้ายมันก็จะวิ่งขึ้นมาชนเส้น200วัน ชนเสร็จครั้งแรกอาจจะไม่ผ่านย่อลงมาแล้วชั้นที่ 2 อาจจะทนผ่านขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าท่านเข้าที่ราคา 2.59 เนี่ย ท่านจะได้กำไรอีกในกี่เดือนนะครับ เราก็ลองดูกันนะครับว่า ตอนนี้ก็คือราคาต่ำที่สุดนะครับ ต่ำที่สุดแล้วอีกประมาณ 4-5 เดือนนะครับ มันก็จะทำคืนกำไรให้กับท่านที่ราคา 4.15 นะครับ ก็คือราคาสูงสุดของเส้น 200 วันนะครับสำหรับ Time Frame Week นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านซื้อที่ 2.59 สุดท้ายแล้วท่านจะได้กำไรกลับคืนไปที่ 4 บาท ถามว่า2 บาทนี้ขึ้นไป 3 บาทก็ได้ 1 เท่าตัว ขึ้นไป 4 บาทก็ 2 เท่าตัว อย่างนี้ท่านพอใจไหมครับ ถ้าท่านพอใจท่านก็เข้าและทนถือให้มันไปที่ 4 บาทนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นมันจะต้องไปได้เมื่อเซตบวกนะครับ อย่าลืมนะครับ ข้อแม้นี้นะครับ เซตต้องบวกขึ้นไปที่ 1,700 หรือ 1,600 กว่าๆทุกอย่างเซตจะพาราคาขึ้นไป ถ้าเกิดเซตลงมาราคามันก็ตกลงมาอย่างที่เราเห็นกันนะครับเซต ร่วงลงมานะครับ หลังจากที่ขาย 3BB เสร็จมันก็ร่วงลงมานะครับ แล้วมันก็ค่อยดีดกลับขึ้นไป แต่ล่าสุดก็คือเซตลงมามันก็เลย ราคาก็ลงมาตาม แต่เราต้องดูก่อนนะครับว่าตัวนี้สัญญาณบอกว่าอะไรครับ สัญญาณบอกว่าไส้เทียน อยู่ด้านล่างนี้ หมายความว่า ในอาทิตย์ถัดไปนั้นราคาก็จะเปิดกระโดดขึ้นไป คือมากกว่าเดิมนะครับ ก็อยากเรียนให้ทุกคนเข้าใจประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ใครดูคลิปตั้งแต่ต้นปีมาก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่แอดมินพูดไปนั้นคืออะไร 1. วิธีการทำกำไรที่แท้จริงแท้แน่นอน 2. Indicator ที่น่าเชื่อถือได้ 3. ลักษณะแนวโน้มจาก indicator บ่งบอกในทิศทางของเซ็ต ในราคา 4. อนาคตที่เรา วางแผนแล้วก็เก็งกำไรได้อย่างจริงแท้แน่นอนชัวร์นะครับ ถ้าท่านดูจังหวะทั้งหมดของเราที่เราบอกมานะครับ ท่านใดที่ดูกับเรามาตั้งแต่ต้นปีก็คาดว่าจะทำกำไรมโหฬารครับทำไปหลายล้านนะครับ เราก็ยินดีกับความสุขที่ท่านได้รับ ท่านได้รับความสุข เราก็จะได้รับความสุขเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราสุขใจที่ทำให้ท่านได้กำไรนะครับ ไม่ไปเป็น ชาวดอยไปไม่เป็นสีแดงให้ช้ำใจ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับกราบขอบพระคุณท่านมิตรรักสมาชิกที่สมัครสมาชิกเข้ามานะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านกรุณาบริจาคมาให้ Channel นะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีทำกำไรได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.